ขออัดวิดีโอนิดนึงนะคะ
อืม
เนี่ยคุณติ๊กเขาก็เพิ่งจะเอาน้ำเอาขนมมาให้
อ่า อืม ค่ะ ไม่เป็นไร เออคุณตานี่เป็นนานยังคะ ตาเป็นนานยังคะ
ได้ปีอะ
ปีปีกว่า
ปีกว่า
กว่าหน่อย
ตั้งแต่หมายสมัยพาเจ้าโก้มเดินซื้อ
ๆใช่ใช่
จ้า
ของบ้านยาง
อันนั้นตั้งแต่ตุลาปีที่
ใช่ใช่
อ๋อแต่หน้าตาสดใสเนาะ
แล้วเลย
หน้าตาตาสดใสเนาะ
ครับ
เนี่ยแกลุกเล็ก
แล้วหนูได้ยินช่วงหนึ่งบอกว่ายายก็เป็นด้วยเหรอ
เป็นเนี่ยคาน
เป็น เป็นหนักหนักกว่าตายอีกเนี่ย
สรุป เอา
เป็นทั้งคู่
แล้วเป็นฝั่งไหนอะคะยาย
ยาย
ทั้งตัวเลย
ขาอ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กำเนิดแรง
อื ม
กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วมันแบบเวลาเราคลานในครั้งเนี่ยพอทรุดพอทรุดก็ล้มเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะทรุดแต่เราก็ต้องไปห้องน้ำให้ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
พยายามไปให้ได้
แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ ไป
มัน
อืม
รักษาที่ไหน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
จะแย่ลงเลยทำ
รักษาอยู่แต่ก็ไม่หายเพราะว่ามันเส้นอะไรนะเส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อ อือฮึ ตีบยังไม่ถึงแตก
จ้า
แต่ตานี่แตกหรือตีบคะตา
ไม่ติดไม่อะไร
ตาเป็นกะเกี่ยวกับไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรรูมาตอยด์
ขาอย่างเดียว ก็มันต่อย
แกไปเจาะ
ทีแรกที่เดินอยู่อะ รู้ไหมว่าตัวเองเป็นรูมาตอยด์คะตอนนั้นอะ
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วก็เป็นไอ้นี่ด้วย
อ๋อ
เนี่ยไปเจาะหัวเข่ามาเนี่ย
เส้น
อ
เขา
เลือด
เขาไปเจาะหัว
ื
จาง
ม
เข่าเลือดจางเจาะหัว
กระเพาะรั่ว
เลือดจาง
เข่า
แล้วกระเพาะรั่วอีกใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่ายาแก้ปวดมันเข้าไปกัดกระเพาะอ่ะ
เพราะเลือดอ่า
อ
เอือยาสารสเตีย
ม
เลือดสีดำ
รอยด์อ่ะ
อืม
ขี้สีดำอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเต็มไปหมด
อ้วกมาอ้วกมาในแบบ
อ้วกด้วย
โอ้ยเป็นเลือดแบบแดงทั่วตัวทั่วที่นอนหมดเลยอ่ะ
เต็มไปหมดน่ากลัวเลย
แต่ไม่ได้ปวดท้องใช่ไหมตอนจะ
ต้อง
ไม่ไม่ไม่
อ้วกอะ
ไม่ไม่ปวดอ่ะ
ปวด
แล้วมันเป็นยังไงถึงอ้วก คืออยู่ๆแล้วมันมันพวนท้องแล้วมันอ้วกเลยใช่ไหม
มันมัน
ไม่ไม่มวนมันคลื่นใส่เฉยเลย
มัน
ก็ยามันเข้าไป
มันมันจะมัน
คลื่นไส้
กัดในกระเพาะไง
คล้ายๆว่ามันจะเป็นลมเวลาออกไปข้างนอกเดินเข้ามาต้องแวะหลายที่เลย
อืม อืม
แกเป็นลม
พอจะมา
กระเพาะ
ตอนนั้นแกจะ
ลม
รั่ว
เป็นลมบ่อย
อ้วกอ่าจะลมแล้วอ้วก
กระเพาะรั่วแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลือดสดเหรอ เป็นเลือดดำเหรอคะ
ๆเลือดดำๆแดงๆ
เลือดดำ เลือดดำดำ
แล้ว
ปนกัน
แดง
ถ่ายออก
แต่จะออกดำๆมากกว่า
หมายความว่ามีบุญนะเนี่ยขนาดนั้นแล้วยัง
ถ่ายดำด้วยถ่าย
อุ้ยถ่ายออกมาเป็น
ถ่ายดำด้วย
อ
ดำจนเป็นืเกือบเดือนนะหมอเขาว่าให้ถ่ายออกให้หมดน่ะ
ม ไปอยู่ที่โรงพยาบาลปากน้ำนานไหมคะ
ไม่ไปนอนก็อาทิตย์เดียวมั้ง
อ๋อ
แล้วกลับมารักษาที่บ้าน
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
แล้วนี่เดินได้ไหมคะคุณตาตอนนี้ยัง
ยังเดินไม่ได้
เนี่ยแกเพิ่งเพิ่งจะหัดนั่ง
ก็คือ ได้แต่อยู่อ๋อ เอ้าเมื่อก่อนนั่งไม่ได้อีกเหรอคะ
ไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งจะหัดนั่งได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
นั่งไม่ได้วะ
อ๋อ
นั่งไม่ได้
เออ เนี่ยอาทิตย์กว่า
หมายความว่าแกฟื้นตัวดีกว่าลุงเตี้ยเนาะอ่อนศรีเนาะ ฟื้นตัวดีกว่า
เนี่ยแกแกจะลุกขึ้นเองนะ เพราะว่าเราก็ไปไปจับแกให้ก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ช่วยไม่ได้
แกไม่มีเราไม่มีแรง
มีแต่ตาช่วย
อืม
นี่
ยาย
เอา
นี่
สรุปแล้วตาช่วยยาย
ใช่เขาจะช่วยนุ่งแพมเพิร์สให้เนี่ยภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ สรุปแล้วตอนนี้ใครมาดูแลบ้างอะคะเนี่ย หน่วยงานอนามัยใช่ไหมลูก
ก็ลูกก็ไปทำงานกันหมดก็ไม่มีใครดูแล
รายได้นะรายได้ก็คืออยู่กับลูกใช่ไหมคะ
อ๋อรายได้ไม่มี
ไม่พูดถึงค่าห้องค่าอะไรไง
เอาห้องเอาเงินคนแก่กับเงินคนพิการ
ค่าห้องก็เอาเอาเงินคนแก่กับเงินพิการ
สองคนช่วยกัน
สองคนมันได้สองพันแปดก็เอาไปออกค่าบ้าน
ค่าบ้าน
เอาตอนนี้เงินคนพิการได้เท่าไหร่คะคุณยาย
แปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยสองคนก็พันหก
แล้วบางทีแบบว่าเวลามันเหลือแค่เจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ย
สอง คนละพันสี่พูดง่ายๆคนละพันสี่
อืมแล้วค่าไฟล่ะคะค่าไฟ
เราก็ นั่นแหละรวมแล้ว
บางทีก็ตก
แล้วก็กิน
อืม
สองพันมั่งพันเจ็ดมั่ง
บางทีมันเหลือห้าหกร้อยแล้วก็เก็บไว้กินไง
แล้วแต่
อืม
แล้วบางทีก็แบบ
ว่า
ไปซื้อไข่เอาไว้เลยแผงหนึ่งนะบัตรคนจนน่ะ
อืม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 
แล้วก็ซื้อพวกของอะไรหมกมาม่ามาอะไรเอามาเก็บไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
ไว้กินกัน
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ได้บัตรคนจนจ่ายค่าเช่าบ้านเอง
เพราะว่าลูกเราก็แบบ
อืม
เขาก็สถานะเขาอะไม่ค่อยมีกันอ่ะ
อืม เข้าใจ เข้าใจ ความรับผิดชอบคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะยายเนาะ
ใช่ เขาก็ให้อยู่แบบว่าบางทีเขาก็ส่งมาให้ห้าร้อย
อืมจ้ะเข้าใจ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราหมดเราจะบอกว่า
อืม
แม่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวสารแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็จะให้
อืม นานไหมคะกว่าหมอจะนัดไปตอนเนี้ย
ก็มาให้
มีนัดหมอนัดไหมคะ
มีแต่ไม่ได้
อืม
มีแต่ไม่
ไป
ไม่ได้ไป
ไป
ว่าหลานมันทำบัตรนัดหาย
อืม
บัตรนั้นหาแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปเพราะมันมียาอยู่ถ้ากะว่ายาหมดช่วงช่วงนี้ก็คือว่าเราก็จะไปแบบฉุกเฉิน
โรงพยาบาลปากน้ำนี่ใช่ไหมคะ
ปากน้ำ
ปากน้ำ
อืม บัตรฉุกเฉิน
เวลาไปเขาก็จะเอารถนะไอ้นั่นมาอะไรอีแลนอี
อืมมารถ refer มารับอืม
เออนั่นน่ะ
ตอนนี้เป็นมะเร็งอะ
มารับ
ambulance
ผ่าตัดปากน้ำนี่แหละมันจะไหน
อืม
เป็นมะเร็งก็พาที่ปากน้ำ
ไป ไป ที่ชลบุรีมั่งไปอะไรนะ
ไปให้คีโม
นี่โม
ไปฉายแสง
หนูว่าจะมาจะมาก็ไม่ได้มาสักทีหนูบอกปีใหม่นี่ไม่ได้แล้วฟอนนีวันนั้น โครงการของที่โบสถ์ราฟาเอลค่ะมันเป็นโครงการวินเซนนะถุงยังชีพวันคริสต์มาสก็เลยไปก็เลยคิดถึงลุงนี่แหละ ตานี่แหละก่อนด้วย แล้วก็ไปจดแล้วก็มียายเล็กวาสนา
อืม
พอดีก็เลยไม่รู้ชื่อ ก็เลยถามยายเล็กไอ้ตานะเขาชื่ออะไรเขาก็เลยบอกว่าตานี่ชื่อนี้
ตาเท้า
ชื่อจริง
สำราญเอี่ยมอ่อน
สำราญเยี่ยมอ่อน
ใช่ ก็เลยได้ชื่อนั้น ทีนี้หนูก็บอกว่าไม่ต้องไปรับหรอก เดี๋ยวหนูเอามาให้ วันนั้นหนูก็จัดมาสิบชุด ก็มีเขาลุงเตี้ยด้วยเขาไอ้ปุยด้วยนี่แหละไอ้ที่
อืม
เอ่อเนี่ยแหละค่ะพวกพี่เล็กวาสนาก็เอาไปรับบ้าง
อ๋อ ตาเตี้ยคนนั้นน่ะเหรอ
เอาทำไมจะเตี้ยไม่เดินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาเดินไม่ได้เขาแตกหรือเปล่าเขาเส้นเลือดเขามันแตกไงคือซีกซีกซ้ายหรือซีกขวาเขาเป็นอัมพฤกษ์ไปเลยอัมพาตไปเลยไงคะอืมก็
อ๋อแต่
อ๋อ
เลยไป
เขาก็เป็นนานแล้วนะ
นานเนี่ยจะกี่ปีเข้าไปแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าคนเรามันไม่อยากหัดเดินอะนะไม่อยากทำอะไรก็เลยนานหา
นี่แหละผมไม่อยากหัดเดิน
แล้วตานี่อยากหัดเดินไหมตอนเนี้ย
อยากฮะ
ตรงนี้มันตัดคือคือทุกส่วนในร่างกายตานี้ไม่ได้มีตรงไหนชาเลยใช่ไหมคะ
อ่ามันก็มีมั่ง
ไม่ไม่
อ่า
นิดหน่อยแต่ก็นั่นได้
เออก็ได้
มีมีมีแต่ยายคนเดียว
แต่ เอาพูดถึงว่าถ้ามีคนดูแลใกล้ชิดแล้วพาเดินนี่ตามีโอกาสได้เดินนะเดิน
ใช่
ใช่ใช่
ได้
ถ้ามีคนพา
เนี่ยก็พูด
แต่ว่า
แกเดิน
พูด
ไม้สี่เท้ามีไหมคะเนี่ย
มีมีมี
มีค่ะ
มีอืม
ก็พูดกับเขาอยู่ประจำ
มีอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ถ้ามีคนพยุงดูแลเราป่านนี้เราเดินได้แล้วเราก็ไม่เป็นถึง
อืม อืม พูด
เขา
ปีหรอก
ถึงพูดถึงว่าถ้ามีอาสานะ
เขามีลูกคนเดียว
พูดถึงอะอาสาอาสาที่เขาจะมาช่วยอ่ะ พาเดินพาออกกำลังกายแบบนี้นะเนาะ
ใช่
อาสาใครก็ได้ที่เป็นจิตอาสาอะไรแบบเนี้ย
เออวันหนึ่งแค่ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้
ใช่วันละชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ก็ให้เดินกลับไปกลับมาวันละก้าวด้วยไง
ก็ดี ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ดีนะ
แต่ถ้ายืนนี่คือตาก็ยังยืนประคองตัวไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนั้น
ยังเลยเนี่ยยังไม่ละ
ยังยังไม่ได้ลองยืนเลย
ยังไม่ได้ลอง
แล้วเช็ดตัวอาบน้ำยังไงคะเนี่ยพูดถึง
กลัวแกลงแกก็
ก็เอา
เช็ดตัว
เช็ดตัวเอา
ผ้าชุบน้ำเช็ดเอา
ผมผมอะใครมาตัดให้คะผมผม
ยาย
ไปเลื่อนไถ
แบตเตอเลี่ยนถ่ายปื๊ดๆเลย
ยายทำเอง
เขาก็เอาหัวห้อยมาแล้วยายก็จะทำ
ทำเองทำเอง ก็เอาหัวนอนห้อยเตียง
สระล่ะแล้วสระเสือ
ไม่เขาไม่ได้สระ
ไม่ได้ใส่
อื
ผ้าชุบเฉยๆ
จะเอาผ้าไปชุบน้ำมามาแล้วมาเช็ดเช็ดกันอย่างเงี้ย
มอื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 ม
มันทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่
ค่ะค่ะ
มือมันเนี่ย
อันนี้
ค่ะค่ะ
มัน
ใช้ข้างเดียว
มันยก
ข้างข้างนี้เผื่อจะยกยกได้อยู่แต่ช้าใช่ไหมคะยายข้างเนี้ย
มันมันมันทำงานไม่ได้ มันจับอะไรไม่ได้เลย
อืมอืม
ขนาดล้างชามอ่ะ เราต้องเอาชามมาวางตรงนี้
อืม
แล้วก็เอามือนี่ถู แต่อันเนี้ยมันมันจะไปจับไม่ได้
ค่ะ
มันแค่ประคองเฉยๆ
อืม
มันไม่ทำงานเลย
พูดถึง
บางทีว่า ว่าแต่ด่าทีก็เอากับข้าวให้กิน
จ้ะก็พี่เล็กก็พี่เล็กก็มีบุญเหมือนกันนะพี่เล็กก็สองรอบแล้วก็ยังฟื้นมาได้อะแต่ตอนนี้บอกต้องดูแลตัวเอง
ใช่เขายังเดินกระด้องกระแด้งได้เลยน่ะ
ใช่ ไม่ตา หนูอ่ะ ถ้าหนูได้มาตรงนี้แล้วหนูถ่ายรูปหนูอัดคลิปเผื่อหนูมีอะไรแล้วหนูเดี๋ยวหนูไปจะไปเผื่อมีหนทางลู่ทางอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ครับครับ
นะ
ก็ช่วยเหลือกันไป
เพราะว่าที่ผ่านมาหนูคือยังไม่มีมีอยู่แค่ว่ามาช่วยแบบนั่นใช่ไหม
ใช่อะ
พวกอนามัยเนี่ยอะไรแบบนี้หมออนามัยเนี่ยมาดูแลสุขภาพแค่นี้
เบื้องต้น
เบื้องต้นธรรมดาเขาก็มีหลายเคส
เที่ยวเดียวสองเที่ยวพอ
แต่ว่าพูดถึงลึกๆอะไรเนี่ยเข้ามาลึกๆ
ไม่
อันเนี้ยยังอาจจะยังไม่มีใคร
ไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ค่ะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะดูดูให้แล้วหนูเอาคลิปนี้ไปเสนอเขาให้นะคะ ว่าเป็นเป็นแบบนี้แบบนี้ตาพยายามที่อยากจะเดิน พูดถึงว่าถ้ามีคนมาช่วยเดินอะไรมีอาสาอะไรไหมเนี่ย หาหนทางยังไงที่จะมาช่วยอะไรแบบนี้
บางทีน่ะ ไม่มีอะไรกินน่ะ กินข้าวกับน้ำปลากันนะสองคนน่ะ
ค่ะ
กินกันสองคน เราโดยที่เราไม่บอกลูก
ค่ะ ค่ะ
เราไม่อยากบอกกับลูกว่าเออแม่ไม่มีนะอะไรเราเราไม่อยากพูด
ด้วยความแล้วเราก็เห็นใจเขาด้วย เราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
ใช่ เพราะว่าลูกก็เป็นหนี้เขา
ค่ะ เข้าใจ
อ่า ลูกมาเรียนมหาลัยมั่งอะไรมั่ง
อืม ส่วนเจ้าโก้เขาไปอยู่ไหนตาเขาไปอยู่ไหน
เขาแม่เขาเอาไปแล้วก็ต้องไปเข้าโรงเรียนที่นู่นโอนไปเลย
โอเคโอเค จ้ะจ้ะ
นครสวรรค์
โอเค
เพราะเราลักษณะแล้วเราดูเขาไม่ได้แล้วเขาหนีไปอย่างเงี้ยเขาเดินไปเรากลัวคนจับตัวแล้วรถชนเขาอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเหมือนคนมาฟักหัวใจนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ก็ดีนะ อ่าอ่า ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ย ทุกวันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองเห็นเสื้อเขาอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะคิดถึงเขา
ยังคิดถึง และไอ้น้องผู้หญิงเมื่อกี้อะก็หลาน
เนี่ยเขามาอยู่
อ๋อ
ลูกคนงาน
ห้องนี้เขามาดูแล
อ๋อหนู
ลูกคนงาน
ดีเหมือนกันนะ
ดูแลยายนะ
ใช่เนี่ยตัวน้อยเนี่ย
อ่ะแล้วลูกใครเนี่ย ลูกใคร
ลูกของคนที่อยู่ทำงานตรงเนี้ย
คนงานฝั่งนู้น
อ๋อ
เขาเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนเนี่ย
อื
เขาไม่เห็นเนี่ยเขาสงสารเวลานั้นเขาจะเรียก
ม ตัวเล็กนี่เหรอหรือพ่อแม่เขา
ใช่ แม่กับพ่อเขาก็เอามีเวลามีของกินเขาก็เอามาให้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ไอ้ตัวน้อยเนี่ยเวลาเราจะซื้ออะไรอยากกินน้ำแข็งหรืออะไรเขาก็จะเดินซื้อตรงนี้เราไม่กล้าให้ไปไกลๆเพราะเด็กผู้หญิงเดี๋ยวนี้เราก็เลี้ยงลำบากนะเขามีน้ำใจอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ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  เข้าใจ ค่ะ
เขาเพิ่งจะรู้จักยายไม่เท่าไหร่เขารักอ่ะเขาแบบเหมือนเขาผูกพันน่ะ
อืม อืมค่ะค่ะ
เขาจะมาเฝ้าเนี่ย
ยายก็โชคดีกับตาตรงนี้ด้วยเนาะไม่ได้
ใช่เมื่อกี้ยังนอนหลับเนี่ยเขาก็มานั่งเฝ้าอยู่ก็วันนี้ถาม
เรียกมาออนซีเรียกมานี่ดิ
เนี่ย
อ่ะแล้วหมาใครเนี่ย หมาเขา
หมาหมาเขาแหละ
ข้าวเจ้า
ตัวเล็ก หนูอยู่โรงเรียนอะไรหรอ
เรียน
มาวง
ปไหนคะ
ปสาม
พ่อกับแม่หนูทำงานตรงนี้เหรอคะ ตรงอู่นี่เหรอคะ
ใช
ห่นูมานานหรือยังลูกหนูมาอยู่นี่นานหรือยัง เบิ่งดูออนสีคนลาวบ่
แม่ก็
มาอยู่ได้สามสี่เดือนนะมั้ง
คนลาว หมานี่ก็หมาเขาเหรอยาย
ใช่ของเขา
มาเขา
อืม
เขารู้จักรับผิดชอบนะหมาเหมือเขาก็เลี้ยงเขาก็ดู
อืมเขามาหาวงทั้งสองเลยลูก
ใช่ทั้งสอง
สองคน
อืม
เพิ่งย้ายมาใหม่นะ
สามคน
ปอไหน
สามคน
คนโตอยู่ป
อ๋อ
ป
หก
หก
แล้วหนูไปต่อที่ไหนลูก
หนูปสาม
ไม่แน่ยังไม่ได้
หนูย้ายมาหรือยัง
ยังย้ายมาได้หก
แม่ว่าไง แม่ว่าไงอย่าไปมหนึ่งที่ไหนมีบ้างวะ
นะแม่ก็อยู่ในห้อง
อนุบาลยังยืนไม่ถึงเนาะ
ก็มีเทพสลิน
แม่ก็เรียกที
แม่แม่ก็
เท่านั้นแหล้ว
เทพศิรินทร์น่ะได้อยู่แต่มันต้องเด็กในพื้นที่เขายังไม่ได้ย้ายมาเด้เทพศิรินทร์น่ะปหกปหกปีนี้เหรอลูก
หยุด
ปหกปีนี้ไม่ใช่ปีนี้
อ๋อ อีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่งอ่าหนูพวกหนูสองคนมีน้ำใจนะลูกนะ
สามคนคน
ใช่เนี่ยสองคนเนี่ย
พูดถึงว่าสองคนเนี่ยมีน้ำใจ พวกหนูทำดีแล้วนะลูกนะ สงสารตากับยายนะลูกนะ สักวันหนึ่งนะ พวกหนูจะได้รับสิ่งตอบแทนดีๆนะลูกนะทำไปเถอะนะ ไม่ต้องรังเกียจตากับยายนะลูกนะ
น้ำหมา
มีอะไรก็ เช้ามาให้ถามตากับยายกินข้าวหรือยังอะไรให้หนูช่วยอะไรไหมนะ
โอ้ยก่อนจะนอนก็วิ่งมาหานะว่าดูว่ายายหลับหรือยัง
อืมขยงขยะอะไรก็ยายมีขยะก็รวบรวมไว้ให้เด็กๆมันออกไปทิ้งให้นะ
จ้านั่นนะพ่อเขาก็สั่ง
บางทีก็จ้างเขา
พ่อก็สั่งว่ามีถ้ายายมีขยะก็ทิ้งให้ยาย
อืม ค่ะ
ขยะหนักๆก็จ้าง
เขาสั่งลูก
อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
หนูขอรับรับเรื่องไว้เผื่อหนูมีช่องทางทางเทศบาลด้วย
จ้า จ้า
เทศบาลนี่เข้ามาไหมคะทางเคยเข้ามาไหมทางเทศบาล
เขามาแต่ตอนต้นๆนะเบื้องต้นน่ะ
ที่ที่ดูแลใช่ไหมที่เป็น
ใช่ที่ตอนแรกเลยจะเขาก็จะมาถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยว่า
ค่ะ ค่ะ
มีมีหลายหน่วยงานแต่ไม่ค่อย
ค่าเช่าบ้าน
อืม
ใครออกให้
ค่ะ
แล้วเป็นญาติกันญาติเขาเก็บเหรอแล้วบอกว่า
อืม
ญาติเขาบอกเป็นธุรกิจส่วนตัวของลูกเขา
อืม เขาก็ต้อง
อ่าลูกเขาก็ต้องเป็นหลานเรา แต่ว่าตอนนี้เราก็ไปพูดอะไรไม่ได้
อืม เข้าใจ
ใช่เราก็อ่าเขาบอกธุรกิจของเขาเราจะพูดอะไรไง
อืม
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำงาน
อืม ยายขอดูมือนะ คือว่าหยิบอะไรแล้วมันไม่ มัน มันจับไม่แม่นอะว่าง่ายๆใช่ไหม
มันจับไม่ได้เลย
มันจับไม่ได้
อ่ามันไม่รู้สึก กินข้าวกินกินอยู่ช้อนก็ตก
อืมตก
ตกเป็นที่หล่นไปเลยบางที
ฝั่งโน้นใช่ไหม แต่ฝั่งนี้นี่ปกติไหมหรือทั้งสอง
ตั้ง ไม่ไม่ปกติ อันนี้บางทีกินกินอยู่เราจะเข้าปากแล้วมันพลิกหล่นไปเลย
เออ ความควบคุมในเส้นประสาทเราไง
ใช่เพราะว่ามันเส้นประสาทของเรานะมันตีบ
แต่ยังมียาตอนเนี้ย
ยายาจะเอามีกินอยู่ตลอด
อ่าค่ะค่ะ ยายต้องคุมยาไว้
ใช่ ยาเนี่ยหหยุดไม่ได้พอหยุดแล้วมันจะปวดประสาทหมด
ตาสู้ นะ สู้ เดี๋ยวหนูมีลู่ทางให้นะคะ
สู้สู้
ยังไงอาจจะ เอ๊ะ จะมาแล้วจะเหมือนแบบเดิมไหมที่มาดูเฉยๆและอะไรนั้น มันเราก็ไม่รู้ถ้าสมมติมันเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะมีคน
แต่ก่อนนั้นมาตานอนเฉยๆ
นอนเฉยๆกระดุกกระดิกไม่ได้อะ
แต่ญาติเขารู้หมดเลยนะ แต่ญาติเขาไม่มาช่วยเหลือแถมมาพูดให้เราช้ำใจนะ เขาบอกครอบครัวใครก็ครอบครัวมันดิเขาว่าอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็บอกว่าจะขอเงินสักสองร้อยได้ไหมเอาเก็บไว้นอนกินเผื่ออยากจะกินอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้ให้ลูกตัวเองดูแลแล้วลูกเขาก็ไม่ได้มาดูแลแล้วลูกชายอะ
ค่ะ
มันไม่ได้มาสนใจอะไร
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเขาทำงานเขาติดผู้หญิงอะไรหรือว่าอะไรเขาจะเบิกเงินมาอะไร
อืม
บางทีเขาจะเบิกมาเท่าไหร่เราไม่รู้บางทีมาให้เราสองร้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถามว่าสองร้อยอะเช้าขึ้นมาเราก็ซื้อแกงก็หมดร้อยกว่าบาทแล้วค่าจ้างมอเตอร์ไซค์อะ
อืม แล้วใครซักเสื้อซักผ้าให้ยาย
ก็ยายเข้าไปห้องน้ำก็จะซักเองมือเดียว
ซัก
เอาแฟบใส่กระมังเอาผ้าใส่ก็จะมือเดียวแล้วบางทีก็เอาขึ้นมาที่ตากก็เอาแปรงขัดอย่างเงี้ย
ตาก
แล้วก็ตากอยู่ในห้องน้ำเอาออกไม่ได้นอกจากเด็กสองคนเนี่ย
ยายนี่ยังเดินได้นิดหน่อย
ไม่ไม่ได้เลย
เอ้า
ไม่ได้
ยายก็เดินไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้คาน
ไม่ได้ มันคลาน
เนี่ย คานหมดแล้ว พังหมดแล้ว คานจนดูแขน
พอจะลุกขึ้นคลาน
คือขานี่มันไม่มีความรู้สึกหรือว่าไงคะ หรือมันทรงตัวไม่ได้
มัน มันชาหมดเลย มันทรงตัวไม่ได้เลยมันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลย
พอจะคลานได้หน้ากระทิ่มไปเงี้ย
ทีแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปห้องไปห้างได้เพราะไปฉีดวัคซีน
เออ
เรียกวัคซีนอะไรพ่อ
อืม อ๋อ วัคซีน
ไอ้
โอ้
โควิด
โควิด นะเข็มที่สองเป็นเลย
เป็นเลย มีผล
ล้มยืนที่ยืนที่เครื่องซักผ้าจะเอาผ้าออกหงายท้องตึ้งล้มหัวฟาดกำมังแตกเลยอะ
อืม อืม อืม
นั่นแหละตั้งบัดนั้นมันไม่เดินให้เลย มันก็เลยกลายเป็นแบบเดินไม่ได้ ขนาดคุกเข่าข้างๆเตียงนะบอกพี่ดึง
อืม
Pampers ให้ฉันหน่อยเลยเขาก็จะช่วยนุ่งที่ตัวเล็กมันอยู่ตัวเล็กก็จะช่วย
อืม
ช่วยตาดึงคนละข้าง
จ้ะ
ดึงกับ Pampers ขึ้นเนี่ย เวลาจะเปลี่ยนน่ะ
แล้ว Pampers นี่ล่ะตาได้มาจากไหนอนามัยเหรอคะ
อนามัยเพิ่งเอามามามาให้ชุดหนึ่งเพราะว่าเราทำเขาเรียกอะไร
อืม
LDL อะไรไปเลยเนี่ย
อืมอืม
เขาก็เพิ่งเอามาให้แต่
แต่ยายนี่ไม่ได้ใส่ Pampers ใช่ไหม
ใส่ทั้งคู่เลย
ใส่
อันนี้อัน
เนี่ย
อ๋อ
นี้มันจะ
ใช้เปลืองกว่าตาย
อันนี้เปลืองกว่า เพราะว่าไอ้ฉี่ของเรามันจะซึมอยู่ตลอดเวลากระเพาะฉี่มันไม่ดีตอนที่ผ่าตัดมะเร็งรั่ว
คือว่าเขาใช้กระเพาะย้ายกระเพาะฉี่มาอีกที่หนึ่ง
ซึม เขาย้ายมา เอามาเอาซ้อนกันกับ
อืม
ตอนที่ผ่าตัดมะเร็งหมอกลัว
กระเพาะได้
ค่ะ
ไปโดนกระเพาะเยี่ยวก็เลยย้ายมา
ผ่าตัดเอามดลูกเอยเอาอะไรออกนะ
อืม
ปีกที่มันเป็นมะเร็งแล้วก็
ปีก ใส่
ไส้ไส้ออกไปเกือบเมตรนะขาดอีกนิดเดียวเมตรหนึ่งมะเร็งมันมันกินจนแบบดำหมดเลยอะแล้วมันเน่าอยู่ในท้องเราแล้วอะ
อืม อืม
มันออกตามลมหายใจแล้วอะทีแรกอะ
จ้ะจ้ะ
พอออกไปแล้วมันก็หาย
ยังมีบุญกันเนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอรับเรื่องไว้เผื่อยังไงมีช่องทางหนูไปเสนอนะคะ
อ่า
เดี๋ยวมีเผื่อใครมาเยี่ยมเนาะ
ไม่ไร
จ้ะ
คุณยายคุณตานะคะ
จ้ะ.